สวัสดีค่ะ พ่อแม่พี่น้องเพื่อนเพื่อนทุกท่านค่ะ อันมื้อนี้หันสิมาสวนกิน เรื่องงานตั้งเหิงเราสวนกินมะม่วง นะคะ แซ่บเลย กินผู้เดียว มีหมูป่าหมูผุยเนาะกินลงโซเชียล เดี๋ยวกินให้เบิ่งเด้อ อร่อยตกสะบ่ฮื้อถือเอา เต้าหู้ก็อย่างอ่ะ
เออจะเป็นหมกม่วงมาเลยมามา
กินเหรอลูก
นะครับเพียงนึงนะ
เอาเด้อค่ะเดินมาค่ะแซ่บดิ มะม่วง บ่เห็นเนาะ ปลาร้าสับปลาร้าสับนัวๆ มะม่วงจานใหญ่ๆค่ะ มะม่วงจานใหญ่ๆเต้าหู้ญาติกิน ก็เลยบ่กล้าปรุงไว้ ค่ะเป็นจังไดน้อค่ะพากันเฮ็ดงานมื้อนี้วันเสาร์เนาะวันเสาร์เฮ็ดงาน ก็คิดฮอดคิดถึง คลิป จะถ่ายทำไว้ละค่ะยังไม่ได้ตัด เดี๋ยวเอาคลิปมะม่วงมาสิเอาคลิปมะม่วงลงให้เบิ่งซะก่อน
อ๋อ
แซ่บๆ
อ๋อ เก้า
ปลาร้าก็นัวๆมาจากบ้าน ขอขอบคุณทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่เด้อค่ะเด้อ ที่เข้ามารับชมติดตาม ทางช่องจะกลับ ไปหาทุกท่านคือเก่า คือว้าวแหละ โทรศัพท์กระตายมันนอก มันฮ้อนเนาะค่ะ มาใส่กล่องอยู่นี่มา มื้อนี้เฮ็ดงานวันเสาร์เสาร์เฮ็ดงาน ก็ไอเลิกเครื่องมือ เฮ็ดงานแล้ว ไม่ได้โอแล้วค่ะอัน รายเดือนรายวันเขาเจ้าได้โอ ไปเปิด รายเดือนต้องไปเฮ็ดอยู่แล้วเพราะว่ามันเป็น เดือนหนึ่ง30 มื้อเนาะเขาต้องไปเฮ็ดตามหน้าที่เขา แซ่บๆ คุยสัพเพเหระไปเรื่อยๆ หลังจากขายบ้านแล้วก็บ่ได้ไปเที่ยวไอ้วัดพระธาตุวายโยเลยเนาะค่ะ ว่าสิไปอยู่จักมื้อ เบิ่งว่างๆ ซะก่อน ค่อยไปเที่ยว เพราะว่าแต่ก่อนบ้านอยู่ทางไอ้ระยอง ชลบุรี โซนโน้นเนาะ ไปบ่อย เดี๋ยวนี้ก็ขายบ้านแล้วก็มาเช่าห้องอยู่ มันจะบ่มีภาระในอนาคต เพราะว่าเศรษฐกิจมันบ่ดีเนาะค่ะเนาะ นะคะ แซ่บอีหลีเด้ สอเฮ็ดไว้ค่ะ สอเฮ็ดอันมะม่วง เดี๋ยวสิเฮ็ดเป็นอันนี้ปันกิน เด้อค่ะเด้อ ค่ะเด้อ สิเว้าคำเดียวว่า อร่อย เต้าหู้ก็อย่างค่ะ ส่วนคลิปนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆ ที่เข้ามารับชมติดตาม ก็คือเก่า สิเข้าไปหาเพื่อนๆ ทุกช่องทุกๆ บ้านคือเก่าค่ะ ก็สุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะคะ บ๊ายบาย เต้าหู้ <laughs> บ๊ายบาย